คือการดัก ตัวเงินตัวทอง
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
อธิบายได้ไหม
ต้องเว้ย เอาไว้ก่อน
เกิดเอา ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่มากๆ
ไม่ใหญ่หรอก นี่ลูกมัน
แรงแรงมันไม่ออก
นอนมันต้องมาอยู่
มึงถ่ายกี่รูปพี่รูปเดียวเฮ้ย
โจ้ถ่ายไง จะถ่ายไหมไม่ถ่ายนะ กูกลัวครอบพังไม่ได้หรอก
คุณ
เฮ้ยเฮียกูเข้าไม่ได้สัตว์เอ้ย
วุฒิชัยครับ
เต้มึงมาเอามึงออกเลยเฮียกูเข้าไม่ได้เนี่ย
โอ้ นะ ร้อยสอง